สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 26 ของเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ ล่าล้าล่าล้า ชีวิตติด ดินไม่ต้องติดหรูอยู่สบายค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลงเล่นน้ำอีกแล้วค่ะ น้ำแดดร้อนมากเลยนะคะ เห็นไหม แดดจัดจ้า แดดร้อนมากค่ะ ร้อนสุดๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มองดูสิ โอ้โห ร้อนจนไม่รู้จะเปรียบเทียบด้วยอะไรนะ แดดจัดมากเลย <coughs> แดดจ้ามากเลยนะคะ วิวบ้านพี่อ้อยไม่มีอะไรค่ะ นอกจากว่าหน้าบ้านแล้วก็สนามหญ้านะคะ พี่อ้อยจึงอาบน้ำอยู่ตรงนี้แหละค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ล่าล้าล่าล้าอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ อาบน้ำนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ สดชื่นมันยืนอยู่บนเนินเขา นะคะ สดชื่นมากเลยค่ะนะคะนี่ค่ะ แดดร้อนทุกวันค่ะ เมืองกาญนะคะ ไม่มีวันไหนเลยแดดไม่ร้อนค่ะ 3-4 วันนี้นะแดดไม่ร้อนฝนแดดร้อนฝนไม่ตก ดูท้องฟ้าสิคะ ท้องฟ้านะ เมฆมากค่ะ แล้วก็ฝนเริ่ม มันมีเมฆครึ้มๆค่ะ เหมือนฝนจะตกนะคะ แดดจัดแล้วค่ะ แล้วก็แต่ฝนก็จะเริ่มตกแล้ว อากาศคลึ้มฟ้าคลึ้มฝนนะคะ เมฆมาก